สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Grint Unlock ก็จะมาพูดถึง เรื่องของเสน่ห์หญิงในเรือนชานนะคะ เสน่ห์หญิงในเรือนชานก็ เนาะเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องโบราณโบราณสักนิดหนึ่ง เป็นเรื่องของโบราณ แต่ เป็นอมตะ ไม่มีวันตายนะคะ เรื่องของเสน่ห์หญิงในเรือนชานเนี่ย เกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก เราหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยกับประโยคเหล่านั้นนะคะ แต่บางทีก็ไม่ได้เข้าใจถึงการขยายความของคำนิยามเหล่านั้น รู้แต่ประโยคลอยๆ เสน่ห์หญิงในเรือนชาน ประมาณ ว่าเสน่ห์ปลายจวักหรือเรือนสามน้ำสี่อะไรแบบนี้เนาะ แล้วเนื้อแท้ของมันแล้วจริงๆอ่ะ มันคืออะไรล่ะ มันคืออะไรยังไงแบบไหน ก็เข้าใจกันแบบผิวๆเผินๆ ก็รู้กันแหละว่าเสน่ห์ในเรือนชานหรือเรือนสามน้ำสี่ก็คือหน้าที่ของกุลสตรีที่ดีนั่นเองเนาะ แต่ลึกลงไปแล้วบางคนหลายท่านหลายคนก็อาจจะบอกโอ้ ช่างมันเถอะฉันไม่สนใจอะไรหรอกก็รู้แต่ว่าเรือนสามน้ำสี่คือนั่นแหละก็เรือนสามน้ำสี่เนาะวันนี้พี่กรินก็เลยจะมาขยายความนิดหนึ่งนะคะคำว่าเสน่ห์หญิงในเรือนชานหรือเรือนสามน้ำสี่อะไรเงี้ยที่เขาพูดกันนะเนาะที่ คนโบราณคนสมัยก่อนเขาก็จะสอนลูกสอนหลานอะไรเงี้ยจะได้เป็น คนดีเป็นศรีแก่ เรือนชานเป็นศรีกับครอบครัวอะไรเงี้ยเนาะ เรือนที่หนึ่งก็คือเรือนผม หมายถึงผมต้องสะอาดสะอ้านสวยงามไม่กระเซาะกระเซิงไม่ฟูฟ่องอะนะผู้หญิงเรานะถ้าผมสวยมันก็เหมือนไก่งามอะเนาะขนสวย คนก็สวยผมสวยก็ดูเหมาะสมอะไรก็จะดูดีอะเนาะสวยงามอย่าปล่อยผมให้เน่ากระเซาะกระเซิงแล้วก็ 2-3 อาทิตย์หรือเดือนไม่สระผมนี่เข้าใกล้ทีก็ กลิ่นกระเจิงอะไรอย่างนี้นะคะประมาณนี้ก็คือให้ดูแลผมเผ้าของตัวเองให้ดูสวยงามอยู่เสมอ นะคะแล้วก็เรือนกายเรือนกายนี่ก็คือร่างกายเราต้องดูแลสะอาดสะอ้านนะคะสะอาดสะอ้านไม่เน่าไม่หมกไม่เหม็น คือเราต้องหมั่น ดูแลความสะอาดในร่างกายของเราอาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีอยู่สม่ำเสมอ มองแล้วก็ดูสดชื่นสดใสเนาะคนที่พบเห็นเราก็เขาก็จะรู้สึกว่า ดูดีอ่ะมีสง่าราศีนะเวลาเราไม่ปล่อยตัวไม่ปล่อยให้ตัวเอง กระเซาะกระเซิงทรุดโทรมอะไรแบบนี้นะคะก็คือเรือนกายเนาะ ทีนี้เรือนที่3เรือนชานอันนี้พี่กรินต้องพูดยาวนิดหนึ่งนะคะคำว่าเรือนชานเนี่ยเพราะว่าพี่กรินเน้นมากเรื่องนี้ค่ะก็คือที่อยู่อาศัยต้องสะอาดสะอ้านมีระเบียบเรียบร้อยนะคะไม่รกรุงรังใครไปใครมาพบเห็นก็จะสบายตาสบายใจนะคะสวยงามเป็นระเบียบเป็นอาหารตาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะถ้าคนที่มีสามีแล้วก็เมื่อสามีทำงานเหนื่อยๆกลับบ้านมาเห็นบ้านเรือนสะอาดสะอ้านมีระเบียบเรียบร้อยมันก็เป็นความสุขชนิดหนึ่ง ทำให้ผ่อนคลายหายเหนื่อยได้นะคะ แต่ถ้ากลับเข้าบ้านมาแล้ว หาทางเดินแทบไม่ได้เลยรกรุงรังไปหมดเลย ความสุขกายสบายตามันก็จะหายไปด้วยนะมันก็จะไม่มีอ่ะ มันก็มีจะบางทีก็จะเกิดอารมณ์หงุดหงิดได้ง่าย นานๆเข้า เจอแบบนี้ทุกวันทุกวันเนาะทำงานมาเหนื่อยๆก็มาเจอบ้านรกรุงรัง จะหยิบจับข้าวของอะไรก็โอ้เลอะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยเนาะอะไรขี้ฝุ่นขี้ฝอยเศษนู่นนี่นั้นระวางของที่สำคัญมากนี่วางของไม่มีระเบียบเนี่ย พอจะจับจะฉวยหาอะไรก็โอ้ไอ้นี่อยู่ตรงไหนไอ้นั่นอยู่ตรงไหนโวยวายกันไปหมดอันเนี้ยนะคะถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนานๆเข้าเนาะ แม้แต่จะรักแค่ไหนเนาะ แม้ว่าจะรักภรรยาตัวเองแค่ไหนสุดท้ายมันก็จะมีการ เหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายแหนงหน่ายนะคะ ความแหนงหน่ายเพื่อมันซ้ำเติมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้ามันก็จะเป็นชนวนร้ายของการหมดรักนะคะมันจะเป็นชนวนร้ายของการไม่ปลื้มไม่ปลื้มค่ะ ถ้าพูดถึงคนยุคใหม่เนาะสามีก็ทำงานภรรยาก็ทำงาน ก็ต่างคนก็ต่างทำงานก็ต้องช่วยกันดูแล ใช่ไหมดูแลต้องเป็นเดี๋ยวนี้สามีเขาก็ช่วยภรรยานะบางทีก็ช่วยล้างถ้วยล้างจานอะไรด้วยช่วยเลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้เนาะสมัยใหม่เรามันก็ต้องอินเตอร์แบบ เท่าเทียมกันอะไรประมาณนี้ เนาะแต่ถ้าว่าภรรยาจัดระเบียบเรียบร้อยสวยงามแล้วสามีก็ต้องช่วยทำให้ไม่รกเพิ่มนะคะถ้าสามีไม่อยากจะช่วยงานบ้านแต่ก็อย่าช่วยให้มันรกขึ้น <laughs> สมมติว่าเขาจัดไว้แล้วอะไรเนี่ยก็ ให้มันอยู่กับที่กับทางฝึกความมีระเบียบเรียบร้อยให้สม่ำเสมอทั่วกันทุกคนในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาคุณลูกอะไรต่างๆนะคะ แล้วจัดเก็บแยกของเป็นประเภทนะคะแยกเป็นประเภท วางอะไรก็ให้วางตรงนั้นเช่นพวกประเภท กุญแจรถอยู่ตรงไหนก็ให้อยู่ตรงนั้นไฟฉายอยู่ตรงไหนต้องอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่เดิมๆอ่ะ ใครหยิบออกมาใช้แล้วก็ต้องให้เก็บเข้าที่เดิมอย่าไปวางอย่างไหนนึกอยากจะวางตรงไหนก็วางอะไรอย่างเงี้ยเอาออกมาใช้เสร็จไม่เอาเข้าที่เดิมแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่เราหยิบออกมาทุกวันทุกวันแล้วเราไม่เอาเข้าที่เดิมอ่ะมันก็เริ่มจะกลายเป็นบ้านเป็นขยะไปแล้วอ่ะมันก็จะรกมันก็จะทีนี้พอจะมาจัดมาเก็บทีนึงอ่ะมันก็ต้องใช้เวลามันก็จะเหนื่อยมากขึ้นแต่ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอ หยิบออกมาใช้เอาเข้าที่หยิบออกมาใช้เอาเข้าที่ที่เดิมๆของมันอะ โหต่อให้ไฟดับมืดตึ๊บนะโลกจะอะไรเรายังวิ่งหาสิ่งของเหล่านั้นได้ง่ายดายมากเลยอะ หลับตาไปเราก็คลำไปเราก็เจอละตรงนู้นตรงนี้มันก็จะ ทำให้เรา มีความสะดวกสบายสบายแล้วก็เนาะ มีที่เก็บประจำตำแหน่งเนาะหลายๆสิ่งหลายอย่างไม่วางระเกะระกะ ใช่ไหมคะจะมืดขนาดไหนก็หยิบได้ง่าย แต่ถ้าเราเป็นคนไม่มีระเบียบ ไม่มีวินัยบ้านรกรุงรังสะเก็บสะเปะสะปะถ้าเกิดมีเรื่องฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนาะกรณีฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองเขาไปถึงดาวอังคารแล้วอะแต่ตัวเองยังงมหาของอยู่ หาไปหาอย่างนี้ก็ไม่เจอก็โวยวายหงุดหงิดขึ้นมา สุขภาพจิตเสียอารมณ์เสียฮวงจุ้ยเสียทุกอย่างเนาะอะไรๆต่างๆมันก็แย่ไปหมดอะใช่ไหมคะ นั่นแหละคือไอ้ตรงนี้สำคัญมากเลยสำหรับในมุมของพี่กรินนะคะพี่กริน Unlock เนี่ยจะเน้นมากเรื่องความระเบียบเรื่องอะไร เพราะว่าความไม่มีระเบียบมันทำให้เกิดความแหน่งหน่ายได้จริงๆ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยค่ะ